สบายดี สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาท่าน ไปเที่ยวที่ตลาดเช้านะครับ เราก็เดินทางด้วยรถ3ล้อเครื่องจากหน้าโรงแรมที่พักนะครับ ระหว่างทางก็ผ่านร้านค้านะครับ เพื่อจะไปที่ตลาดเช้านะครับ
แล้วฝาก Subscribe กระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทนายเวชด้วยนะครับโอเค
ใกล้กับสถานีขนส่ง รถระหว่างประเทศไทยลาวนะครับ อันนี้ช่วงบรรยากาศ ตลาดเช้าก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของนะครับ อีกโซนหนึ่งตลาดเช้าจะมีทั้งตลาดเก่าและตลาดใหม่นะครับเราจะพาไปดูบรรยากาศตลาดเช้าฝั่งตลาดเก่านะครับ ตลาดฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสดนะฮะพวกปลานะครับ พวก ปลาประเภทต่างๆนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะจับมาจากในแม่น้ำโขงปลาน้ำจืดแล้วก็รับมาจากประเทศไทยเวียดนามนะครับมาขายนะครับ มีแล่เนื้อปลาขายนะครับ อันนี้ก็ ขายแล่เป็นชิ้นๆนะครับ อันนี้ก็ ตอนช่วงเช้านะครับ ก็จะมีช่างเป็นกิโลขาย อันนี้ก็เป็นปลาดุกนะครับปลาดุกที่ จากในลาวเนี่ยนะครับนะฮะอันนี้ก็ช่างเป็นกิโลขายนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาดุกแล้วก็ปลาอื่นๆอีกมากมายนะครับนะอันนี้ก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็นไก่นะครับ ไก่ที่เขาขายเป็นชิ้น ที่ไก่ที่นี่เขาขายเครื่องในด้วยนะครับเขาไม่ชำแหละเครื่องในออกนะครับ ขายทั้งเครื่องในเลยนะครับ เป็นผ่าเป็นครึ่งตัวแล้วก็มีเครื่องในด้วยนะครับ ชาวลาวก็นิยมทานเครื่องในด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกอาหารพวกผักผลไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวก เนี่ยอันนี้ก็เป็นผลไม้ดอกไม้ดองนะครับ ดอกไม้ดองนะครับ มีเป็นผลไม้มีมะนาวนะครับ บักมะนาวนะครับเรียกบักมะนาวนะครับ อันนี้ก็ 14,000 กีบนะครับ อันนี้ก็แตงโม 10,000 กีบ 10,000 กีบก็ประมาณ 40 บาทนะครับ อันนี้ก็ 12,000 กีบนะครับ อันนี้ก็เป็น มีข้าวโพดนะครับ มีผลไม้หลายอย่างให้เลือกมากมายนะครับ บรรยากาศของตลาดสดของตลาดเก่านะครับ ตลาดเช้าครับนะครับเราก็จะข้ามไปอีกฝั่งนะครับ ตามมานะครับ อีกฝั่งหนึ่งนี้ก็จะเป็นติดกับสถานีขนส่งของลาวนะครับ เราก็จะมาซื้อตั๋วบัตรโดยสารนะครับรถประจำทางนะครับ รถระหว่างประเทศระหว่างไทยลาวนะครับ ผู้สาวนะครับ สาวสวยของลาวนะครับ ผู้สาวเราก็ซื้อเป็นเงินกีบนะครับ ซื้อเดินทางกลับไปลงอุดรเพื่อจะไปขึ้นเครื่องนะครับ เครื่องบินที่อุดรธานีในประเทศไทยนะฮะแล้วก็มาซื้อบัตรตั๋วโดยสารครับ ก็จะต้องจองตามเวลานะครับ มีวันละประมาณ 4 รอบนะครับ ต้องมาให้ทันเวลา ถ้าไม่งั้นผิดรอบหนึ่งจะรอเป็น 2-3 ชั่วโมงเลยนะครับเนี่ยต้องมาซื้อที่ท่ารถตรงนี้นะครับ หน้าตลาดเช้านะครับ เสร็จจากตรงนี้เราก็จะเดินนะครับ เดินไปที่ตลาดเช้าเหมือนกันแต่คนละโซน ตลาดเช้าอีกฝั่งนี้เป็นตลาดเช้าติดแอร์นะครับ ซึ่งมี 2 ชั้นนะครับ ซึ่งมีสินค้าหลากหลายประเภทนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปนะครับ ด้านตรงข้ามก็จะเป็นสถานที่ราชการของประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมตลาดเช้าติดแอร์นะครับ ซึ่งถือเป็นตลาดเช้าติดแอร์แห่งแรกของประเทศลาวนะครับ shopping mall center เนี่ยครับ อันนี้เราก็จะเดินเข้าไป ตลาดเช้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตลาดสินค้าราคาถูก ซึ่งส่วนใหญ่นำมาจากประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์ เครื่องดนตรีเสื้อผ้าของเบ็ดเตล็ดนะครับ ซึ่งมีด้วยกัน 2 ชั้นนะครับ ตลาดเช้าเนี่ยชั้นล่างนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ระลึกนะครับ แล้วก็ชั้น 2 ก็จะเป็นเครื่องเงินเสื้อผ้า แล้วก็ของใช้แล้วก็มีศูนย์การค้าสิเราขึ้นไปทานอาหารชั้น 2 ขึ้นมาบนชั้น 2 นะครับ บนชั้น 2 ก็เป็น food court นะครับ เป็นร้านอาหาร ของตลาดเช้านะครับ เราก็จะมาแวะทานข้าวก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นรถ ขนส่งกลับประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้เราก็เดินตามร้านก็คล้ายๆ ศูนย์อาหารของการค้า food court ของประเทศไทย ก็ยังมีแบ่งเป็นร้านๆเป็นโซนๆไป แล้วก็มาดูอาหารของลาวนะครับ พยายามหาอาหารที่พอทานได้ที่คล้ายไทยที่สุดนะครับ ซึ่งก็มีหลายร้านนะครับ ซึ่งรสชาติก็คล้ายๆกันนะครับ ก็มีอาจจะออกไปทาง เค็มเปรี้ยวหวานแซ่บอีหลีนิดหน่อยนะครับของทางลาวนะครับ เราก็เดินไปดูร้านต่างๆนะครับ ก็มีหลายร้านนะครับ มีโซนให้เราเลือกนั่งนะครับ แล้วก็มาหยุดตรงร้าน ส้มตำกับบะหมี่นะครับ ซึ่งดูแล้วคล้ายเคียงกับอาหารไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นบะหมี่นะครับน่าทานแล้วก็มาแลกก่อน มาแลกคูปองครับซื้อเอาแลกเงินกีบนะครับแลกเป็นคูปองครับเพื่อจะไปแลกร้านค้านะครับ ก็เหมือนไทยนะครับ มาซื้อเป็นแลกเป็นคูปองนะครับ เหลือเราก็มาคืนนะครับก็แลกเป็นคูปองไป ก็แลกไปหลายหมื่นกีบฮะนะครับแลกไปเป็นแสนกีบนะครับ เหลือแล้วก็มาคืนนะครับ นะแล้วก็เดินเข้าไปซื้ออาหารก็มาหยุดที่ร้านนี้นะครับ ร้านบะหมี่นะครับบะหมี่เกี๊ยวน่าทานนะครับ แล้วก็มาดูเห็น แม่ค้าก็เป็นคนจีนนะครับ ติดกับร้านส้มตำนะครับ เราก็มาทานร้านนี้นะครับบะหมี่เกี๊ยวนะซึ่งเป็นคนจีนลาวนะครับ แล้วก็ส้มตำเลยครับ อันนี้ส้มตำ สูตรลาวเลยนะครับ ใส่ปูปลาร้านะครับ แซบอีหลีนะฮะอันนี้ก็แม่ค้าของ บนร้านอาหารก็ทำส้มตำนะครับ เมนูคล้ายไทยฮะส้มตำ ครกของลาวนะครับ ก็ราคา 40,000 กีบฮะอันนี้เราก็มาทานบะหมี่เกี๊ยวก็ 40,000 กีบฮะประมาณ 40,000 กีบ อันนี้ก็เขามีน้ำซุปให้ด้วยนะครับ อันนี้สั่งแต่บะหมี่นะแต่แถมน้ำซุปเกี๊ยวนะครับ อร่อยมากนะครับ สูตรก็คล้ายคนไทยนะครับ แต่รู้สึกจะออกแซ่บนิดนึงนะครับ คล้ายๆต้มยำแห้งบะหมี่แล้วก็มีน้ำซุปเกี๊ยวนะครับ ซึ่งเกี๊ยวนุ่มอร่อยนะครับ หมูนะครับ อันนี้ก็อร่อย ระหว่างที่เรา จะเดินทางกลับเราก็มาพักนะครับ เดินช้อปปิ้งที่ ตลาดเช้าติดแอร์นะครับ อันนี้ตรงนี้เขาเรียกตลาดเช้าติดแอร์นะครับ ซึ่ง เป็นสถานที่ สำหรับคนที่จะเดินทาง มาลาวไปกลับก็จะมาแวะช้อปปิ้งนะครับ ส่วนใหญ่สินค้าก็จะเป็นทั้งสินค้าจีนอะไรหลาย ๆ ประเทศนะครับนะมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้านะเครื่องใช้ของที่ระลึกมากมายนะครับ อันนี้เราก็ทานอาหารนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ก็ เราทานบะหมี่นะครับก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขาจะเรียกเฝอนะครับเฝอนะครับเฝออันนี้ก็เป็นบะหมี่นะรสชาติก็คล้ายไทยนะครับเราก็ด้วยความหิวนะครับทานไม่ยั้งเลยนะครับใส่บะหมี่มาให้2ก้อนนะครับพร้อมน้ำซุปแล้วก็เกี๊ยวนะครับอร่อยแซ่บอีหลีนะครับเราก็ทานตุนว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางนะครับนั่งรถประจำทางกลับไปที่ฝั่งไทยนะครับไปลงที่อุดรเพื่อจะไปขึ้นเครื่องบินที่อุดรธานีนะครับอันนี้เราก็ มาเที่ยวช่วงเดินและช่วงสุดท้ายที่เราจะเดินทางกลับนะคลิปสุดท้ายที่เราจะเดินทางกลับเข้าจังหวัดอุดรเราก็มาแวะทานข้าวบนตลาดเช้าติดแอร์ด้านบนชั้น2นะครับซึ่งมาทานบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็ส้มตำนะครับส้มตำทานไปแล้วนะครับเราก็ทานบะหมี่เกี๊ยวนะครับอร่อยนะครับ หลังจากเรา ทานข้าวช้อปปิ้งที่ตลาดเช้า ติดแอร์ที่เวียงจันทร์เสร็จแล้วก็ขึ้นรถประจำทางนะครับหรือรถระหว่างประเทศนะครับเป็นรถทัวร์ติดแอร์ ข้ามแม่น้ำ โขงนะครับซึ่งเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งแรกนะครับเชื่อมระหว่างเวียงจันทร์กับหนองคายนะครับแต่เราจะไปลงที่ปลายทางก็คือที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อไปขึ้นเครื่องบินนะครับกลับไปที่ประเทศไทยในกรุงเทพที่สนามบินดอนเมืองนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวข้ามแม่น้ำโขงเนี่ยก็มีความยาว 1,200 เมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นสะพานแห่งแรกนะครับที่เขาเชื่อมระหว่างไทยลาวนะครับสะพานมิตรภาพนะครับซึ่งจะต้องผ่านตรวจคนเข้าเมืองออกจากประเทศลาวเพื่อไปเข้าตรวจคนเข้าเมืองที่หนองคายประเทศไทยนะครับไปเหยียบแผ่นดินไทยนะครับก็ไปขึ้นเครื่อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทนายเวชด้วยครับโอเค
ปลายทางที่อุดรธานีนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องทนายเวชด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีเด้อ